สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จากพื้นที่อากาศผิวพื้นนะคะ ร่องมรสุมนะคะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆหนาแน่นค่ะ อยู่บริเวณทะเลอันดามันและก็ทะเลอ่าวไทยค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรตรวจพบนะคะกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็บริเวณทะเลอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงค่ะนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ สงขลานะคะ แล้วก็ยะลาแล้วก็ปัตตานีค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มนะคะ อยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 35.3 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 22.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ วัดฝนสูงสุดได้ 28.2 มิลลิเมตรที่อำเภอชวีจังหวัดชุมพร พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็นราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนและฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40% ของพื้นที่ ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา แล้วก็ปัตตานีนะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง 31-34 องศาเซลเซียสนะคะ ขอให้ประชาชนนะคะระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูคลื่นลมอ่าวไทยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะ จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมานะคะ ก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบน ตั้งแต่วันที่ 24 ไปถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของพื้นที่ แล้วตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ฝนจะลดลงค่ะอยู่ที่40% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ